สาธุเจ้าแม่ธานี <laughs> เจ้าแม่ธานี
แม่ตานี
อ๋อ เจ้าแม่ตานีเน่อ ลูกมาไหว้มาสานี่ก็ลูกก็ขอหื้อตั้งนี้ต่อไปเนี่ย ก็ขอหื้อลูกกับน้องกุ้ง จาติใดก็ดี จาตินี้จาติหน้าก็ขอหื้อมาเป๋นเนื้อคู่กั๋นตลอดไป <laughs> เป๋นหยัง ถ้าเปิ้นหื้อแต๊ก็ดี <laughs> แต๊นะ อ้ายอู้แต๊ลูก
แต๊กะ
ชีวิตอ้ายบ่เกยจู๊ใผ
เจ้า เจ้า
นับตั้งแต่นี้ไปเน่อ เจ้าแม่ ลูกมาไหว้มาสากับแม่ญิงคนเนี้ย น้องกุ้งพัชรี น้องกุ้งไทยรัฐนี่ ลูกจะดูแลอย่างดี ดูแลฟูมฟักฮักษา นะ อย่างดีเลย บ่หื้อดิ้น บ่หื้อไต่ ไอบ่หื้อตอม จะอยู่ตวยกั๋นตลอดไปนะ น้องคนนี้มันถูกใจ๋ผมมาเมินละ แต่ว่าผมเสียเวลาเสียโอกาสก็เพราะว่าไปเอาอันคนเนี่ยตี้อยู่ปัจจุบันเนี่ย ยายเอียดผีบ้าเนี่ย มันขี้จ่มขี้ด่าเนาะครับเนาะ ผมก็ขอหื้อเจ้าแม่หื้อโอกาสผมเด้อ ขอดลจิตดลใจ๋หื้อยายเอียดเนี่ย มันไปเอาผัวใหม่ก็ได้ แล้วก็ขอหื้อผมได้อยู่กับแม่ญิงคนนี้ ผมจะฮัก ผมจะดูแล ผมจะเทิดทูน ทำได้ทุกอย่าง ผมจะซักเสื้อซักผ้าหื้อแม่ญิงคนตี้นั่งข้างๆ ผมนี่ ผมจะเยียะกิ๋นหื้อแม่ญิงคนตี้นั่งข้างๆ ผมนี่ ผมจะเอาสตางค์ทุกบาทตี้ผมได้ทำงานมอบหื้อแม่ญิงตี้นั่งข้างๆ ผมนี่ แล้วผมก็จะบ่หื้อคนนี้ได้เสียอกเสียใจ๋ ผมสัญญาว่าผมจะฮักแม่ญิงคนนี้ตลอดไปครับ สาธุ สาธุ
ฮะ มันเป๋นอย่างใด แม่ญิงตี้อยู่ข้างๆ สูนี่ก็ข้าเนี่ย เฮ้อ เป๋นได้พ่อง เออ กำสาบานของสูนี่นะ ขอหื้อมันเป๋นความจริงเน่อ สูจะดูแลแม่ญิงตี้อยู่ข้างๆ ไปจ๋นเฒ่าเต้าต๋ายอี้กะ สูจะดูแลอย่างดีกะ บ่หื้อได้ซักผ้ากะ เออ บ่ต้องอีกุ้ง มันต้องอีเอียดนี่ มันต้องอย่างข้านี่ อยู่กับสู สาธุ ขอหื้อผ่อแม่ญิงข้างๆ นี่เน่อ สาธุแม่ตานี กำสาบานของมันเป๋นอย่างใด ขอหื้อมันเป๋นอย่างอั้นเน่อแม่ตานีเน่อ สาธุ สาธุ แต่
กำสาบานถอนได้ก่อ
บ่ได้ กำสาบานอย่างใดขอหื้อมันเป๋นอย่างอั้น